กะพ่อเฒ่ากับลูกเขยเพิ่นใกล้ฮอดยามลงไร่ลงนาเพิ่นก็ชวนลูกเขยลงไปทุ่งไถหุดนายามมื้อแลง กินข้าวออกใหม่ใหม่มันก็แดดมันก็ไถบ่ได้ก็เลยชวนลูกเขยเล่นไพ่ฆ่าเวลาจักหน่อย ไอ้ผู้เจ้าลูกเขยนี่ก็เซียนไพ่เก่านะครับบ่เป็นธรรมดา ล่อเงินพ่อเฒ่าเบิดแอดแลด บัดนี้ก็ฮอดยาม ถ้าฮอดยามเมียมันเพิ่นสิย้านเมียถามก็เลย ขอเงินนำลูกเขยคืนจักหน่อยก่อนนะว่าซั่น ถ้าเมียฮ้าย
ทิด พ่อเบิดแล้วเด้เดี๋ยวนี้ พ่อขอคืนจักซาวแหน่นะ เมียมึงสิฮ้ายวะ
เอ้า พ่อคือว่าจั่งซั้น ลูกก็เบิดคือกันแหม เอ้า แม่นผู้ใดได้วะ กูคือเล่นนำกันกับมึงสองคนหนึ่ง